ถ้าใครชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เพื่อนๆเนาะถ้าเกิดไม่ชอบน้ำเยอะก็ใส่แบบพอประมาณพอดีพองามเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่พอดีพองามค่ะ หยดน้ำปลานิดนึงเพื่อนๆน้ำปลานิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะใส่น้ำปลานิดนึง กะหล่ำแล้วก็ มีอ่อมหมูด้วยนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำต้มปลาร้าค่ะ น้ำต้มปลาร้าเพื่อนๆเด้อ ใส่น้ำต้มปลาร้าจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชิมดูว่า ใส่ผงนัวค่ะเพื่อนๆใส่ผงน่าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ เอาแต่เนื้อออกนะคะเพื่อนๆพอเอาลงเสร็จเราก็ทำการตำเลยค่ะ โขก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 ตำให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆเนาะ ตำให้ละเอียดละเอียดจ้า ตำให้ละเอียดเพื่อนๆจ้าปลาดุกจ้าป่นปลาดุกนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เพื่อนๆเนาะถ้าเกิดไม่ชอบน้ำเยอะก็ใส่แบบพอประมาณพอดีพองามเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่พอดีพองามค่ะ คนเลคนเลเพื่อนๆคนเลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ คนเลคนเลเพื่อนๆคนเลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ นะคะเพื่อนๆเนาะเอามาย่างให้เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าค่ะ แกะนัวค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะผงนัวเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็หยอดน้ำปลาร้านิด คนเลคนเลเพื่อนๆคนเลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ กะหล่ำแล้วก็ มีอ่อมหมูด้วยนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ คลิปคนเลคนเลเพื่อนๆคนเลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ ตำให้ละเอียดละเอียดจ้า ตำให้ละเอียดเพื่อนๆจ้าปลาดุกจ้าป่นปลาดุกนะเพื่อนๆเนาะ ป่นปลาดุกจ้าป่นปลาดุก นะคะเพื่อนๆเนาะ เอามาย่างให้เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าค่ะ แกะเพื่อนๆเนาะ ใส่พริกขั่วค่ะใส่พริกขั่ว พอใส่พริกขั่วเสร็จเรียบร้อย เอาปลาลงเลยค่ะปลาที่เราถ้าใครชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เพื่อนๆเนาะถ้าเกิดไม่ชอบน้ำเยอะก็ใส่แบบพอประมาณพอดีพองามเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่พอดีพองามค่ะ กะหล่ำแล้วก็ มีอ่อมหมูด้วยนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ คลิปก็มีผักกับนะคะ ผักแก้มเพื่อนๆมีก็ มีมะเขือต้นหอม เอาแต่เนื้อออกนะคะเพื่อนๆ พอเอาลงเสร็จเราก็ทำการตำเลยค่ะ โขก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 ตำให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่พริกขั่วค่ะ ใส่พริกขั่ว พอใส่พริกขั่วเสร็จเรียบร้อย เอาปลาลงเลยค่ะ ปลาที่เราคนเลคนเลเพื่อนๆคนเลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูอีกแล้วนะคะเพื่อนๆป่นปลาดุกจ้าป่นปลาดุก ใส่พริกขั่วนะคะหยดน้ำปลานิดนึงเพื่อนๆน้ำปลานิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะใส่น้ำปลานิดนึง กระหล่ำแล้วก็มีอ่อมหมูด้วยนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ คลิปนะคะเพื่อนๆเนาะ เอามาย่างให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าค่ะ แกะคนเลคนเลเพื่อนๆคนเลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ กระหล่ำแล้วก็มีอ่อมหมูด้วยนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ คลิปกระหล่ำแล้วก็มีอ่อมหมูด้วยนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ คลิป ตำให้ละเอียดละเอียดจ้ะ ตำให้ละเอียดเพื่อนๆจ้าปลาดุกจ้าป่นปลาดุกนะเพื่อนๆเนาะ ตำให้ละเอียดละเอียดจ้ะ ตำให้ละเอียดเพื่อนๆจ้าปลาดุกจ้าป่นปลาดุกนะเพื่อนๆเนาะ ป่นปลาดุกจ้า ปลาดุกนี่เอามาย่างก่อนนะ ใส่ต้นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆต้นหอมด้วยค่ะ คนเล่คนเล่ กระหล่ำแล้วก็มีอ่อมหมูด้วยนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ คลิปถ้าใครชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เพื่อนๆเนาะถ้าเกิดไม่ชอบน้ำเยอะก็ใส่แบบพอประมาณพอดีพองามเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่พอดีพองามค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะป่นปลาดุกจ้าเพื่อนๆป่นปลาดุกน่าอร่อยไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะป่นปลาดุกจ้าเพื่อนๆป่นปลาดุกน่าอร่อยไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ป่นปลาดุกจ้าป่นปลาดุก ตำให้ละเอียดละเอียดจ้า ตำให้ละเอียดเพื่อนๆจ้าปลาดุกจ้าป่นปลาดุกนะเพื่อนๆเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เพื่อนๆเนาะถ้าเกิดไม่ชอบน้ำเยอะก็ใส่แบบพอประมาณพอดีพองามเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่พอดีพองามค่ะ นะคะเพื่อนๆเนาะ เอามาย่างให้เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูอีกแล้วนะคะเพื่อนๆป่นปลาดุกจ้าป่นปลาดุก ใส่พริกขั่วนะคะ ใส่ต้นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆต้นหอมด้วยค่ะ คนเล่คนเล่ คนเล่คนเล่เพื่อนๆคนเล่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเนาะ เอามาย่างให้เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาต้มใส่กับน้ำปลาร้าค่ะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะเพื่อนๆเนาะ แกะเอาแต่เนื้อ เอาแต่เนื้อมาโขกโขกโขกใส่กับพริกป่นนะคะเพื่อนๆนะเสร็จ เรียบร้อยแล้วค่ะป่นปลาดุกจ้าเพื่อนๆป่นปลาดุกน่าอร่อยไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็มีผักกับนะคะผักแก้มเพื่อนๆมีก็ มีมะเขือต้นหอม ใส่ต้นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆต้นหอมด้วยค่ะ คนเล่คนเล่ หยดน้ำปลานิดนึงเพื่อนๆน้ำปลานิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะใส่น้ำปลานิดนึง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ต้นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆต้นหอมด้วยค่ะ คนเล่คนเล่ สวัสดีค่ะวันนี้มีเมนูอีกแล้วนะคะเพื่อนๆป่นปลาดุกจ้าป่นปลาดุก ใส่พริกขั่วนะคะ มีผักด้วยนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาแต่เนื้อออกนะคะเพื่อนๆพอเอาลงเสร็จเราก็ทำการตำเลยค่ะ โขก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 ตำให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆเนาะหยดน้ำปลานิดนึงเพื่อนๆน้ำปลานิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะใส่น้ำปลานิดนึง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชิมดูว่า ใส่ผงนัวค่ะเพื่อนๆใส่ผงหยดน้ำปลานิดนึงเพื่อนๆน้ำปลานิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึง หยดน้ำปลานิดนึงเพื่อนๆน้ำปลานิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึง สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูอีกแล้วนะคะเพื่อนๆป่นปลาดุกจ้าป่นปลาดุก ใส่พริกขั่วนะคะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เพื่อนๆเนาะถ้าเกิดไม่ชอบน้ำเยอะก็ใส่แบบพอประมาณพอดีพองามเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่พอดีพองามค่ะ